ตอนนี้นะครับเวลาของจริงอ่ะ มีบางคนอาจจะเอามือเอาตัวมาเรียงกันแบบเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาจะเดินเขาจะบี้ลงนะฮะ บางคนเขาจะบี้ลงนะฮะ ทุกรอบนะครับนี่เอามาเรียงกันอย่างดีเนี่ยสีแดงเนี่ยเขาจะบี้ลงเขาจะบี้ลงนะฮะ อ่ะ ทุกคนได้เทคนิคไปหมดแล้ว60วินาที4ไม่เกิน40วินาทีคือเต็ม ชุนบี ชีจัก40วินาที42 45 46 48 48โอเค มีได้คะแนนเต็ม1คนนะครับ ก็เวลานะครับทำได้ดีมาก เวลาเอาทุกคนเอามือลงครับดีละของจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราทำช้าทันทีนะครับขอแค่ให้อยู่ในเวลา1นาทีพอแต่ถ้าใครฝึกจนชำนาญแล้วได้ไม่เกิน40วินาทีจะเยี่ยมมากนะครับของจริงในคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีงานอยู่2ชิ้นชิ้นหนึ่งก็คือเป็นงานไซส์เดียวกับของเราทั้งหมดเลยส่วนอีกชิ้นหนึ่งสอบทุกปีมันจะเป็นไซส์บางแบบนี้แบบเหมือนของเจมแบบนี้นะครับ ตัวขนาดของไม้จะมีความสั้นกว่าหน่อยนึงนะครับก็คือเวลาจริงเนี่ยมันอาจจะได้หยุมเอาหยุมเอานะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นตามวิดีโอที่ HRD ปล่อยมาใน YouTube เนี่ยล็อตใหม่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ล็อตใหม่จะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับขนาดไม้จะเท่ากัน ขนาดไม้จะเท่านี้ อ่ะอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็พัฒนาให้เรื่อยๆให้ได้ไม่เกิน40วินาที อ่ะทีนี้ต่อมาในเรื่องของคนที่เลือกประเภทประกอบชิ้นงานอ่ะประกอบชิ้นงานครับประจำที่ ประกอบชิ้นงานประจำที่ ประกอบชิ้นงานนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าให้ จัดเรียงอุปกรณ์ให้อยู่ใน พร้อมใช้งาน ให้จัดเรียงอุปกรณ์ในพร้อมใช้งาน สังเกตอุปกรณ์ของตัวเองครับให้ตัวเองจัดในตำแหน่งที่ตัวเองพร้อมใช้งานฮะ จัดอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งาน เวอร์เนียอย่าลืมเช็คเวอร์เนียด้วยนะครับเช็คเวอร์เนียด้วย เช็คเวอร์เนียด้วยว่ามีถุงมีถ่านอะไรหรือเปล่านะครับ วาง ของบางคนยังวางไม่เรียบร้อยนะเขาจะไม่ให้เวลาวางอุปกรณ์นานเหมือนพี่เปียมนะใช้ระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ทุกคนพร้อมนะ4 นาทีนะในการขันเข้านะครับพี่เปียมบอกเทคนิคไปหมดแล้วอันนี้พี่เปียมจะไม่บอกต่อนะพี่เปียมจะจับเวลาแล้วก็รอดูแค่ตอนจบอย่างเดียว ชุนบี ชีจัก1 นาที 20 วินาที ไม่ต้องรีบนะครับ มือยกมือค้างไว้จนกว่าเพื่อนจะเสร็จ ยกมือค้างไว้จนกว่าเพื่อนจะเสร็จ1 นาที 47 วินาทีอ่ะเอามือลงครับเดี๋ยวพี่เปียมจะตรวจงานนะครับทีนี้ อันนี้เอียง นะครับเอียง แนวระนาบของยางกับเหล็กไม่เท่ากันอันนี้แน่นอนว่าถ้าเป็นน้ำซึม นะครับ หรือไม่สวยงามน้ำซึมไม่ซึมเดี๋ยวต้องดูระดับการขัน น็อตต้องมุมทะแยง 34.3 .2 ตำแหน่งของ การแรงขันนะครับเท่ากันนะอยู่บวกลบไม่เกิน1ไม่เกิน1นะครับถือว่าดีมากแต่ติตรงที่ยางที่มันเกยขึ้นมา
1 มิลลิเมตรหรือ 0.1
1 มิลลิเมตรครับถ้าเกิดแรงขันอยู่ภายในสมมุตินะ35นะฮะต้องเป็น 35.1.2.3.4.5 ควรจะอยู่ในนี้เพราะมันเป็นเซลล์ของ0 จุดนะครับถ้าเกิด35แล้วไป36หรือไปเลยไป37เนี่ยไม่ได้นะครับยังไงพอแรงขันไม่เท่ากันเนี่ยน้ำอันนี้เป็นระบบงานท่อฉะนั้นน้ำหรือท่อส่งต่างๆมันจะรั่วน้ำจะหยดทันที อ่ะ อันนี้ถ้าเป็นคะแนนพี่เป็นหัก5คะแนนนะครับ ดีมาก ทีนี้ดูตัวแรงนะฮะ ดีครับ ติเรื่องของการขันนิดนึงนะครับการขันนะเราต้องขันกันเป็น แนวทะแยง นะครับแบบนี้นะครับโอเค แนวทะแยงอ่ะต่อมา เจม จับดูรู้เลยอันนี้โดนหักแน่นอน เหลื่อมกัน เห็นได้ชัดเจนเลยนะ เหลื่อมกัน ตำแหน่งน็อตถูกต้องนะครับตำแหน่งชิ้นงาน งานเหลื่อมกันนะครับหักไม่หัก แรงขันปกติครับไม่เลย ของเรา ดีขึ้น ดีขึ้น
ผมว่าผมน่าจะเป็นแรงขัน
ดีขึ้นนะ เหมือนเราจะขันเบานะ
ใช่ใช่
ขันเบาเพราะว่าของเพื่อนเนี่ย ของเพื่อน34แรงขันมีแต่ละอันต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ให้แรงขันที่อยู่ในระดับตัวเลขที่มันสมมติใกล้ๆเคียงกัน ภาพรวมถือว่าดีครับ ทีนี้นะครับเวลาเขาตรวจงานเนี่ยเขาก็ตรวจตามสไตล์ของนี่แหละหลักๆก็คือเขาจะดูเรื่องของการเอาชิ้นงานเข้าแล้วก็ความเนียบของชิ้นงานส่วนเวลาเมื่อกี้เราเร็วไปนิดนึง เวลาถือว่ามันเร็วเกินไป4 นาทีเราไม่ต้องเร็วขนาดนั้นนะครับ เราให้อยู่ในประมาณสัก3 นาทีหรือ3 นาที 30 วิประมาณนี้ถือว่าเราทำค่อนข้างเร็วเราไม่ต้องเร็วตามคนอื่นเขาสิ่งที่สำคัญก็คือเราเอางานของเราให้ ให้เนียนนะครับเพราะเวลา4นาทีพี่เป็นลองดูแล้วหลายๆรุ่นวันก่อนหรือวันก่อนหน้านี้ของเราเนี่ยแรกๆเรายังจับจุดไม่ถูกเพราะมันเป็นอุปกรณ์งานใหม่พอเราจับจุดถูกเราจะรู้ว่า4นาทีเราไม่ต้องรีบเอาซะจนแบบ ทุกอย่างให้เนียนให้เป๊ะเนี่ยจับดูอ่ะ จับดูตั้งแต่แรกเราจะรู้ว่าความต่างเห็นไหม ถูกต้องไหม ถ้าเราสัมผัสดูเราจะรู้ว่ามันต่างเยอะ มันยื่น ยางมันยื่นแล้วก็ ก็ต้องติตามชิ้นงานนะครับของจริงอาจจะ ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่เราต้องติตามเพราะว่าที่สำคัญก็คือเขาต้องวัด เขาไม่ ดูจากตาเปล่า ทีนี้การเอาออกนะครับการเอาออก ตอนที่เราเอาประกอบชิ้นงานเสร็จก็ควรวางอุปกรณ์ให้อยู่ในระดับสวยงามเหมือนเดิมนะแค่วางอุปกรณ์ให้อยู่ในลักษณะที่ไม่ได้สเปะสปะแบบนี้เวลาเขาตรวจก็ ของเรานะโกโกโคเรียรังสิตก็ควรจะให้มันดูเรียบร้อย
อันนี้สอบผ่านหรือว่าต้องทำ
ได้ครับได้ทั้งหมดแต่ขอแค่ไม่สเปะสปะนะครับแต่ตอนสิ้นสุดหลังจากที่ขันเสร็จแล้วอันนั้นต้องเก็บให้เรียบร้อยเหมือนแบบนั้น ทีนี้พี่เปรมจะให้ทุกคน เวอร์เนียไปไหนอันหนึ่ง อันนี้ของฝั่งนี้เราไม่มีเวอร์เนียเหรอ
มันไม่ได้มีวางไว้อยู่แล้วครับ
มี
ตรงนี้ไม่ได้มีตรงบน
โน่น เปลมาแปลว่าเมื่อกี้เราไม่ใช่ใช้เวอร์เนียวัดเหรอ
ไม่ได้ใช้ครับ
เอา อันนี้ของเรา
เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าของผมแรงตึงเพราะผมกะเอาว่า
ตอน อ๋อ เพราะเราไม่รู้ไม่น่าล่ะตำแหน่ง
ใช่ไม่รู้
แรงตึงน็อตเราไม่เท่ากัน
เพราะผมบอกกะเอา
โอเค ไม่เป็นไรถือว่าหักคะแนนไปแล้วหักเลย <laughs> เพราะว่าไม่ได้ดูอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของตัวเอง อันนี้ถือว่าผิด
ครับ
ต่อไปนะครับเอาชิ้นงานออกภายในระยะเวลา3นาที นะ3นาทีเนี่ยไม่ต้องรีบเอาออกชิ้นงานแล้วก็วางให้สวยงาม ชุนบิ ชีจัก ขอเพียงอย่างเดียวอย่าให้ ของร่วง นะครับ ยกมือคาไว้ครับใครที่เสร็จแล้ว ยกมือคาไว้1 นาที 9 วินาทีนะครับเอามือลงนะครับ จริงๆแล้ว หลังจากที่เสร็จงานเนี่ยนะครับเจ้าที่เขาจะบอกว่าให้วางชิ้นงานอยู่ในระดับที่เป็นระเบียบเรียบร้อย อาจจะมีการให้คะแนนเพิ่มนะครับอันนี้คือในทุกๆรอบหรืออุปกรณ์ชิ้นอื่นๆ ก็คือของพวกเราวางสวยงามแบบนี้ดีแล้วดีแล้วครับดีแล้ว นะครับอันนี้ไม่ถึงขนาดตั้งน็อตก็ได้นะครับ
อ๋อน็อตคือต้องรื้อไหม
ไม่มีอันไหนถูกไม่มีอันไหนผิดครับแต่ก็ควรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเอง นะครับแบบนี้ดีแล้วเพราะว่าหนึ่งมันจะบอกกับคนที่เข้ามาใช้ใหม่สองเนี่ยก็คือทำให้เราเรียนรู้ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วก็ต้องทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเครื่องไม้เครื่องมือก็เหมือนกัน นะครับพอเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่พวกเราทำเสร็จทุกคนแล้วนะครับถ้าเกิดเราทำเสร็จก่อนนะครับให้รอเพื่อนจนกว่าเจ้าที่จะบอกว่าเอามือลง นะครับ จากนั้นเราก็โค้งนับหนึ่งทีแล้วก็ เจ้าที่จะพาเราไปด่านถัดไป ถือว่าโอเคละนะครับ